ผมโน้ตนะครับธนกรจินตนาชาติครับก็ตอนนี้เป็นตำแหน่งรองผู้จัดการบริษัท TMK กาญจนบุรีเทรดดิ้งครับ TMK ของเราก็เริ่มมาจากร้านโชห่วยเล็กๆในอำเภอท่ามะกานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมาขยายธุรกิจเป็นธุรกิจค้าส่งมากขึ้นแล้วก็เริ่มขยายสาขาตอนนี้เราก็มีอยู่10สาขาใน3จังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมครับ TMK ของเราสะดวกครบครันทันสมัยถูกใจถูกจริงครับและเรายังมีบริการผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า TMK Go ครับเป็นบริการออนไลน์ Delivery สั่งสินค้าถึงบ้านเลยแล้วก็สั่งง่ายได้ของชัวร์ครับ ธนาคารกรุงไทยกับ TMK เราก็รู้จักกันมาตั้งแต่ผมจำความได้คุ้นเคยกันมาเป็นอย่างดีครับส่วนตัวของผมก็รู้สึกประทับใจนะครับในธนาคารกรุงไทยครับทางกรุงไทยก็ได้มีการมานำเสนอนะฮะโครงการดีๆสำหรับลูกค้า TMK ชื่อว่าโครงการคู่ค้าพารวยนะครับลูกค้าก็สามารถนำยอดสั่งซื้อย้อนหลังนะฮะมาเป็นวงเงินเพิ่มได้ถึง3เท่าไม่ต้องมีเอกสารนะฮะสามารถช่วยลูกค้าเนี่ยในการเสริมสภาพคล่องนะฮะลูกค้าก็สามารถซื้อสินค้าไปขายต่อได้มีกำไรครับ
สวัสดีครับ ผมนายบุญให้หวังเศรษฐกุลครับ เปิดร้านธงฟ้าประชารัฐ ชื่อร้านรวยบุญ 88 ช็อปครับ อยู่ที่ตำบลสามงามอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมครับ ที่มาช็อปที่ TMK ก็เพราะว่าสินค้าของ TMK เนี่ยนะครับ มีความใหม่สด แล้วก็ราคาพอที่เราจะสามารถไปต่อยอดในการจำหน่ายให้กับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าได้มาจับจ่ายใช้สอยในราคาที่คุ้มค่าครับ สินเชื่อคู่ค้าพารวยเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถยกระดับปรับปรุงร้านนะครับ พร้อมทั้งสินค้าเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มสต็อกให้มากขึ้น แล้วก็มีหลากหลายมากขึ้นเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าในแต่ละรอบเดือนที่ลูกค้าจะมาจับจ่ายใช้สอยครับ จากเดิมเนี่ยนะครับเราก็จะต้องพกเงินสดมา หลังจากได้ร่วมโครงการคู่ค้าพารวยจากธนาคารกรุงไทยนะครับทำให้เราสามารถไปจับจ่ายใช้สอยโดยผ่านแอปพลิเคชันของกรุงไทยทำให้เกิดความสะดวกและก็ปลอดภัยในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่จิ๊กค่ะ เปิดร้านอยู่ลำทรายตำบลบ้านเก่าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เราเลือกซื้อสินค้าทีมเคเพราะว่าสะดวกประหยัดราคาถูก แล้วก็มาที่เดียวครบจบค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆ มาใช้สินเชื่อคู่ค้าพารวยด้วยกันนะคะ สะดวกง่าย ซื้อของได้มากขึ้น ไม่ต้องพกเงินสดค่ะ
หลังจากที่ผมใช้คู่ค้าพารวยเนี่ยธุรกิจผมไปได้ไกลโตขึ้นสินค้าผมเยอะขึ้นข้อสำคัญค่าได้ถูกลงอีกพอเราซื้อที่เยอะสินค้าเราก็ลดได้อีก
สมาชิก TMK ก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ เราอยากให้คนในครอบครัวของเราเนี่ยเติบโตไปพร้อมกัน ซึ่งสินเชื่อคู่ค้าพารวยนะครับช่วยให้ครอบครัวของเราเนี่ยทำธุรกิจได้สะดวกมากขึ้น ค้าขายดีขึ้น แล้วก็มีกำไรมากขึ้นครับ
สินเชื่อคู่ค้าพารวย วงเงินสดสูงสุด 3 เท่าของยอดซื้อ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.80%ต่อเดือน ไม่ต้องแสดงเอกสารรายได้ก็สามารถกู้ได้ มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายได้อย่างอุ่นใจ ซื้อของเข้าร้านได้เต็มที่ สะดวกไม่ต้องพกเงินสด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือโทร 02-111-1111